เห็ดปวกพ่อไว้เมื่อวาน นี่ไง ผมพ่อไว้เมื่อวานนี่โอ้ยเก็บมุนไปปุ๋ยเลย มาเก็บเมื่อคืนนี่แหละ ซุ่มหาปูนแหละ ไง มุนไปปุ๋ยเลยโอ้ พี่สาวอย่างคุ้มใบยางดีเลย ยองมุนไปปุ๋ยเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมมามาใส่ปุ๋ยนี่แหละ ใส่ปุ๋ย พอดีไปซื้อปุ๋ยมา ผมรอเบิ่งน้ำมันโอ้ยห้อยยำเขาซุ่มหาปูนะคุณ ยำทุกไห้เลย เก็บ รอยเก็บเห็ดกันอีกจังไง นี่บ้านนั้นหานี่บ่ห้องกากๆอยู่ขี้ยา น้ำไม่ไหลยังขามมาได้อยู่ หากินเก่งในบ้านหานี่ หาลวงเบิด มึน เป็นมาแต่ใดแล้ว แต่ผมเป็นเด็กน้อยคือกัน น้ำหลายเว้ย พอ น้ำหลายๆก็ยังข้ามมาได้อยู่เนาะ บ้านเขาหรือแม่นทางบ้านโตก็บ่รู้ดอกว่า เห็ดผมเก็บอันพอไว้เมื่อวานนี้มันบ่ทันบาน ดอกน้อยๆอยู่ จุ่มเก็บยาก ว่าสิมาเก็บมื้อนี้ล่ะผมมา เห็นแต่ห้อยเก็บมุนปุยอยู่ โอ้โหอากาศดีครับฝนตกดิ ตกมื้อตกมื้อคืนตกเบิดคืน ใส่ปุ๋ยครับ อืมเห็ดปวกก็มาออกสิวะ นี่ เน่าเวิร์ดออก ห้อยคนไม่ยำเขาเก็บปูคือ มันมีปุ๋ย อืม ใส่ปุ๋ยกันครับ ปุ๋ยมาอ้อย เป็นฟาฝืนแล้วไว้เป็นเขียวไว้ไว้ ฝืนแล้วละ มันงามประตวงเท่าใด โอ้ขุดใส่ไปใส่ยาก อืมข้างยังไง ฝนตกเลยครับนี่ ตกแต่เมื่อคืน เมื่อวานก็ตกเบิดคืน มื้อนี้ก็ตก แต่เมื่อคืน เพิ่งจะหยุดนี่ ฟ้ายังครึ้มอยู่ มองเห็นโน่น หญ้าหลายแล้วนี่ เดี๋ยวจังว่าเนี้ยยามาฉีด ให้ต้นเขาใหญ่เล็กน้อยก่อน ฉีดตอนนี้ย่านต้นเขาตาย พอนอกก็ฟื้น หญ้าหลายขนาดเลย มองนี้เป็นโน่น กลางกลาง ใส่พี่ผิวพอมันได้กิน พอมันฟื้น เรียบร้อยครับ ใส่ปุ๋ย กำลังงามเนาะ ถึงปุ๋ยเข้าไปถึงสัตว์เลยแบบที่นี้ เรียบร้อยแล้ว งามเด้อได้กินปุ๋ยแล้วบัดนี้ หญ้าหลายก็สร้างมัน จะไปแก้ปัญหาขึ้นไหม ห้อยคนมายำอัน หาปู หาปูขึ้นยำเขา มึน พวกขี้ยานี่ ปิดท่อไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันจะลงมาหลายโพด ปุ๋ยสิจาง ผักกะแยงหลายหลายเด้ หลาย ไร่นี่แฮ่งหลาย แต่มันจะงามๆ เพราะผมบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ามันเลยเกิดผักกะแยง ทั้งหญ้าทั้งผักกะแยง งามนำกันโลดทั้งข้าว นี่เห็นบ่รอยย่ำ เหยียบอย่างบ่สนเลยนะเนี่ยเหยียบต้นข้าวไปเลย คือว่าล่ะพวกนี้มันบ่กินข้าว เลยบ่สน ส่วนใหญ่สิเป็นขี้ยานะครับ หากะปูไปขายพอได้ซื้อยา หลายครับ รัฐบาลก็บ่ปาก กินยาเข้าไปแล้วสมองบ่มี สร้างสรรค์เลย ปิดท่อนี้ก่อนครับ เทื่อน้ำมาหลายมันสิหลายโพดสิ เทื่อน้ำคลองมาหลายมันสิไหลแรง อัดท่อนี้ก่อน เดี๋ยวสิท่วม หลายโพด ดอกใหญ่เด้อครับนี่ เห็ดปวกแก่น้อยเด้นี่มีแต่ดอกใหญ่ ครับ คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้แหละครับ ปุ๋ยก็ใส่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ฝนก็ปล่อยๆอยู่ รินเบิดมื้อ คิดว่า ผมใส่แล้วนะฮะ รับปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เอามากระสอบหนึ่งเอามาผิวซื่อครับให้มันเขียวขึ้น เดี๋ยวผมสิเล็มเบิ่งเห็ดที่มันเหลือๆนี่อยู่ เพื่อได้ไปหมกใส่ไข่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ